นู่น
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
เออนู่นต้องทางนู่นนู่น
พาเรามาอะไรนี่ สรุป หญ้าไม่มีแล้วใช่ไหม
เออไปมองอื่นไป จะได้ไม่เสียเวลา
อันนี้มันสระใครเหรอนี่ ปลายุบยิบยุบยิบ แม่ดาเห็นสิ่งนี้ถึงกับอึ้ง
แต่ว่า
เรามาหา
ทางเข้าไม่เจอค่ะ
หญ้าให้บุญเหลือบุญรอดนะคะ
ย่าไม่ได้มาด้วยนะคะย่าไม่ได้มาด้วยก็เลย ไม่รู้จักทางเข้าทางออกนะคะ แต่ว่ามาเจอปลานะคะ
ไว้ตรงนี้แล้วก็ขุด
ในบ่อน้ำนี่
แต่ที่เรามาครั้งแรกเลยนะจำได้อยู่
โอ้ยปลาเยอะมากเลย
เราเดินมาดูนี่แหละ
ทางพูนบ่มีแล้วบ่
เออทางมูนครับ งามงามเนาะย่าดู
พามาทำอะไร ทางนั้นก็เป็นสีน้ำตาลแล้ว
ทางนั้นก็ เกี่ยวไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาตัดลงไปแล้ว
หา หญ้าให้บุญเหลือบุญรอดนะคะทุกคน วันนี้มาแบบไอ้นี่เลย โอเค เราก็รอหาต่อไป ว่าเราจะเจอที่ไหนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ลงคลิปช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สัญญาณเน็ตไม่มีต้องไปลง Wi-Fi โอเคค่ะ ไปตามล่าหาหญ้าเพื่อสองแม่ลูก ไปกัน เราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ คือบึงบัวนั่นเอง แม่นหยังของหน้าของหลัง
พี่น้องเอ้ย ชีวิตหมู่คอยนี่ก็เป็นจังซี่แหล้ว กว่าจะได้แต่ละคลิปกว่าจะได้แต่ละเวียก
ระวังวัยรุ่นเขากำลังจะตั้ง
แล้วก็ทำไปนะฮะ
เดี๋ยว ดูกันหน้าตา
ถ่ายอะไรอ่ะช่องเนี้ย เห็นต้นกระถินสองยอดเนี่ย
นู่นมุดไปเคลียร์ไปนี่
ฝั่งแม่ดาสวยกว่า ไปเกี่ยวฝั่งแม่ดาก่อน
เราก็เกี่ยวรถ
แม่ดา
แต่คุณก็เพิ่มจะเอาไป
มองไว้เนอะเดี๋ยวเราไปเก็บ คลิปนี้ต้องดูให้แล้วล่ะ ถ้าไม่ดูให้จักว่าจังไหน มากองไว้เราจะเก็บ มีการลิให้ด้วย มอเตอร์ไซค์อย่ามาเอาโทรศัพท์เขาเด้อ
มันมีหนามของต้นมะยราชเด้อ ระวังดีๆเด้อ หญ้าสวยอยู่แต่ว่าหนามมะยราชก็สวยไม่แพ้กัน
หน่อเยอะ ว่าไงใบบัวมีแต่อันสวยๆเลยเนี่ยอ๋อ
ใบบัววัวไม่กินบ่ดาด้า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าควายมันกินอยู่
ลองไหม
เจ้าจะลงไปเก็บบ่
แม่แล้ว
ลองดูสิ
เผื่อวัวจะกินใบบัวเหมือนวางเหมือนควาย
โอ้ยน้ำกับเกาะหน้าเกาะหลัง
เกาะมาให้นี่ มาได้เอาถุงมือใส่บ่ทัน
เกาะหน้าเกาะหลัง เกาะใบเบิด
เอาเอวค่อยนะ
ยามคืนวัน
นี่ทุกคน
เธอ
เราก็แผนกถือ เก็บ
แล้วมันก็หาหญ้า FC เพื่อเขา
วันที่ผ่าน ชีวิตนี้แต่เรา คิดถึงเธอ โอ้ มันสวยอยู่นะแต่ว่ามันต้องลงไปข้างล่าง
อุ้ยเสือฉันอยากได้อันนี้
ได้อยู่ถึงอยู่ ทำเสียไปในหนังเรื่องอะไร
ปลาเจ้าบ่อนเดียวเดียวอยู่นั่นน่ะ
เออนั่นถุงน่ะ
ได้หลายบ่
ปลาเสียว
ขายบ่
เฮ้ยเดี๋ยวยังเอาอยู่บ่
ใครอยากเสียสละขากล้องบ้าง
เกี่ยวหญ้า
โอ้แจ๋ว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 
รถ เฮ้ย
โอ้มันลงไปไม่ได้ มีคลอง เราก็ได้แต่เกี่ยวตรงข้างบนบนนี่แหละ
ประเด็นคือมันมีหนามต้นไมยราบด้วย
อืม
ต้องระวังดีๆ
มันทิ่มมือเรา
มันทิ่มมือเราไม่มีถุงมือ
ว่านี่ถ้าซื้อปลาน้ำตาอยู่ตาไม่มาจะเถอะ
จักอีหยังดอกทางโน้น ฟังบ่ออก
เฮ้ยพอได้ซื้อ
พูดอะไรหยังฟังบ่ออก
ปลาปึ้งปลาปลาอะไรแก โอ้ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่เสือมาแล้ว
โอ้หนามเกี่ยวมือ
แล้วเสือสูงเสือสูง
บ่เสียดายบ่
เรา มันมือสั้น ไปไม่ได้ ไปแค่รอบข้างๆนะ ได้ไหมนี่ได้อยู่นะ
ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะทุกคน
โอ้ยเมื่อวานนี่เขาเห็นปลาซื้อเจ้าเนี่ยตามซื้อโต
ใคร
อันนั้นก็สนใจป่า
ฮะ
กำลังอันนี้ กำลังเจรจาการซื้อป่าอยู่
กำลังทำธุรกิจซื้อขายปลา
ขายปลาแล้ว ไปเรื่อย
เกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงนั้น
ไปเรื่อยๆกับ เป็นไร มันไกลรถได้นี่
มันไกลมือเกินพอแล้ว
อ่ะจับให้หน่อยจับให้ด้วยนะ
อย่าให้มาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เดี๋ยวไปเอากองนั้นกันนะ
อันนี้เขาแสดงว่าหนักนะจริงๆเขาไม่ได้หนักนะครับ ใช่เหรอ
ตะกร้าก็3 โลแล้ว
มีหญ้ามายราบด้วย
กลัวแต่ตัวหมูไม่ใช่กลัวอะไร
วัวเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราเนี่ยสุดจริงเลย
มันจะไปรู้อะไรมันก็ทำหน้าหยิ่งใส่เราตลอดแหละ
โอ้ยมันมองสะเง้อสะแงะตามรถอยู่ตลอด
เอาหญ้าไปให้เคยไหมขอบคุณสักคำไม่มี เชิดใส่ตลอด
ถ้าไม่มีหญ้าให้มันมันจะเตะเรา อย่าไปพูดใกล้มันนะ
เวลาไปถ่ายคลิปก็ทำหน้าบูด ไม่พอใจไม่มีอารมณ์ร่วมให้ถ่ายเลย
อุ้ยเสียดายเนาะที่เร เราไปเห็นหญ้าตอนแรกๆนะ งามขนาด
ที่ไหน
ที่เราเห็นรอบแรก
อ๋อที่มีรั้วล้อมอ่ะนะ
เออที่มีรั้วล้อม
เออทำยังไงได้
หญ้ากำลังเกี่ยวดีเลย
อืมหญ้ากำลังงามเลย
กำลังแบบว่าพอเกี่ยวมันๆน่ะนะ
อืม
วัวก็คงจะอร่อยและหวานดี อันนี้แก่แล้วอันนี้ แข็ง
ถ้ามันไม่มีต้นมะยราบมันก็โอเคอยู่เนี่ย มันได้เยอะอยู่เนี่ย มะยราบกำลังคมเลยตอนเนี้ย
ไปแล้ว4 โมงเหรอ
ฮะ กี่โมง4 โมงหรือเปล่า โมงเราจะ9 โมงแล้ว
ไปเรื่อยเลยฮอดวังปู่ได้นี่ รถจอดอยู่พุ่น
รถหันหน้ามา
อะไร
เอารถหันหน้ามา
รถจอดอยู่ห้วยน้ำเที่ยงคนเกี่ยวหญ้าอยู่วังปู
อืม
เออ
งั้นพวกค่อยก็ย่างกลับเลยสินี่
แล้วเราก็ขับรถไปเรื่อยๆเราก็เกี่ยวไป
เอา เอาเจ้าเกี่ยวไปคอยไปเอารถเมื่อเหรอเด้อ
อืม
เจ้าก็ย่างเมื่อเด้อ
อืม
นะไม่ได้แล้ว
เออเดี๋ยวค่อยๆก็จะเกี่ยวไปทางวังปูนั่นแหละ ไปเรื่อยๆ
โอเค เอาแบกนี่ก็จบ
ไปแบกไป
ไป จะไปเอารถกลับรถมานะแล้วพี่ก็เดินไปนะ
อืม
โอเค
แล้วก็เดินไปทางนู้นไง
เราก็อยู่บึ้งบัวนะ นี่ตา ลงไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น โอเคนะคะเราก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่เสือกับพี่แอนก็จะเลาะๆไปนู่นแล้วก็จะกลับรถ ไปรับแล้วก็กลับวังปู่ไป เอาให้บุญเหลือบุญรอดกันนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ